วันนี้มาชมข้าวนกที่ตากแห้งแล้วก็ทำการบดขยี้ค่ะ บดขยี้ให้มันเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เม็ดมันก็จะสวยๆอย่างนี้นะคะ ก็เลี้ยงนกก็ปลูกข้าวนกเพื่อลดต้นทุน ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวนก ลดต้นทุนได้นะคะ สำหรับบ้านสวนนกสวยก็จะมีนกหลายชนิด ส่วนข้าวเม็ดเล็กๆอย่างนี้ชื่อว่าข้าวบิลเลตนะคะ เอาไว้เลี้ยงนกปากขอชนิดเล็ก เลิฟเบิร์ด หงส์หยก ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดก็จะตกกิโลละ 45 นะคะ แต่ถ้าเราทำเองได้อย่างนี้ ก็จะลดต้นทุนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกข้าวโพด ข้าวฟ่าง ข้าวมิลเลต นี่ค่ะ ช่วยลดต้นทุนได้ค่ะ เลี้ยงนกอยู่ตามต่างจังหวัด บ้านนอก ที่มีพื้นที่ก็ปลูกข้าว ปลูกข้าวนกได้นะคะ ดอกทานตะวันนี่ค่ะ นกกินได้นะคะ ของเป็นพวก ถ้าเป็นทานตะวันก็จะเป็นของพวก cockatiel แล้วก็ sun conure ค่ะ ก็มีค่ะ อันนี้เป็นข้าวมิลเลตที่เพาะปลูกเองค่ะ ก็ช่วยลดต้นทุนได้ค่ะ อยู่บ้านหางานให้ตัวเองทำ นี่ต้องเอามาเป่าพัดลมอีกนะคะ แล้วเม็ดจะสวยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ